ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ หาอยากหากินคือเก่าพี่น้อง เขยยโสสิพาเลาะมาหาเห็ดครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศเข้ามาฮอดป่าแล้วครับ เป็นสถานที่ที่มาหาประจำครับหม่องนี้ ไปครับหาเห็ดปวกกันครับสิโชคสิหมานกะ ไปลุ้นไปนำกันพี่น้องจักสิหมานบ่หมานนี่เด้อกะตากับเสียมน้อย ไปลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย ฮึบเอาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ครับมาเห็นแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้ว ตุ่มๆเลยพี่น้อง อีนี่นี่นี่หมานหมานครับมื้อนี้สามสิบแล้วครับสามสิบวันที่สามสิบสิงหาคมครับพี่น้องหกสิบหกเด้อมื้อนี้เอาละครับโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องใส่ละพูนอยู่พี่ก็มีอีกพี่น้อง จุ่มๆเลยพี่น้องเห็นบ่ถือฝนกับฝนกับผิวๆครับผมอู้ดอกน้อยๆกำลังขึ้นก็หลายโอ้ยสั่นเลยพี่น้องสั่นเลยสั่นเลย
ครับ จิ้มก่อนนะครับนี่ ค่อยๆเอานี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ หุ่นพี่น้องพี่น้อง
เอาฟ้าวเดี๋ยวคนสิมาพ้อ
มึงมึงดอกนี้มึงดอกนี้
เอา จิ้มเอาจิ้มเอาอู้เบิ่งดอกนี่พี่น้อง
ตุ่มๆเลยพี่น้อง
ตุ่มๆทั้งนั้นเลย
มึงมึงมึงพี่น้อง
นี่เป็นไดงามบ่
มึง ยุงกะไรโอ้
เทิงฟ้าวครับย้านคนมาพ้อ โอ้สะออนคักสะออนแหน่พี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกตูมๆ
งามแห้ง
ไปหายามใดก็ให้พ้อจั่งซี้ตลอดแหน่เนาะ ตูมๆจั่งซี้ตลอดแหน่ คันมันมาจั่งซี้ก็ไค นี่มันก็มันแล้วเนาะคันพ้อดอกตูมๆจั่งซี้ ไปหาซุมื้อก็ได้คันพ้อจั่งซี้พี่น้อง ครับเบิ่งไปนำกันลุ้นไปนำกันพี่น้องนี่ จิ้มก็บ่แล้วเป็น คอยเปิดหาไปครับ ดอกตูมๆอยู่ในดินมันก็ยังมีอยู่ บางทีมันเพิ่งขึ้นน้อยเดียวเท่านั้น เราก็ค่อยๆเปิดเอา
จุ่มเลยพี่น้อง
ใบไม้ปกไว้จั่งซี้
แห้งหนาแห้ง
บางทีก็อยู่ในดินพู้น เบิ่งติล่ะเบิ่งดอกมีแต่ดอกตูมๆ เทิงย้านคนมาพ้อ <laughs> คักอยู่พี่น้อง หมานแรงมื้อนี้
แล้ว
คิดว่าหมานละดอกตูมจั่งซี้ ครับจะฟังที่ไปไสเด้อพี่น้องเด้อ ชมไปนำกันก่อนครับ มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เขยยโสพาเลาะ หาอยากให้กินพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวก ดอกงามๆครับ บางทีล่ะมีแต่ดอกงามๆ
ตาแห้ง
ฝากกดถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ให้เด้อพี่น้อง
งานมาเลยพี่น้องเลย
นี่ล่ะจิ้มเอาจิ้มเอาเบิ่งติล่ะเทิงคนสิมาพ้อ
เห็นพอดีพอดีเลย
<laughs> ย้านคนมาเห็นนำ
ว่าในเขาป่าอยู่
มันอยู่อั่นกลางแจ้งครับบ่ได้อยู่ในกลางป่า
แห้งหนาแห้ง
เป็นแปนนี่ครับ คนย่างมาคนก็เห็นโลดเดะนี่
หมูใหญ่อยู่พี่น้อง
เบิ่งติล่ะดอกงามๆเบิ่งพี่น้อง
แต่ว่าดอกบ่ใหญ่
พู้นเบิ่งติล่ะกำบักใหญ่ล่ะแต่ดอกตูมๆ หาไปอีกครับเบิ่งติล่ะ นี่เบิ่งหมู่นี่เอ้ยเบิ่งพี่น้อง นี่กำลังงามเลยนี่ส่ำนี่ เอาเบิ่งเบิ่งง่าไม้อันนี้มันมาขวาง เบิ่งเบิ่งเบิ่งงามคักงามแรง
ดอกงาม
อื้อ ตาสะออนเนาะพี่น้อง อื้อพู้นน่ะขายาวๆดอกงามๆ
งามหลับแก้ว
อื้อตาสะออนแรงเบิ่งเบิ่ง
พี่
แม่นผู้ใดเห็นก็สั่นเด้อพี่น้องเด้อนี่แบบนี้ ผมนี่สั่นเลยเหรอพู้นน่ะ ปื๊ดงามคักพู้นน่ะ เหลือดอกหนึ่งเอานี่ป๊าดขาแม่พี่น้อง
โอ้
หมดไปยังนั่นมีอีกสองสามดอก
เบิ่งพี่น้องมีแต่ดอกตูมๆ
อุ้ย ตาสะอ่อนแห้งพี่น้อง แต่ดอกงามๆ สามดอกสี่ดอก ห้าดอก
เพีย
หกดอกพี่น้อง เจ็ดดอกเอา โอ้หกดอก <laughs> หมดแล้ว <laughs> จุ่มนี่หมดแล้วพี่น้อง อ่ะไปเบิ่ง จุ่มอื่นมาเลยเนี่ยมันออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เอาม่วนขนาดพี่น้องเลย
เอาเบิ่งจุ่มทั้งพี่มาทีนี้ เอา ครับจุ่มนี่ก็ดอกงามคือกันพี่น้องนะ
ยิงเถอะ
เบิ่งดอกทุ่มๆคือกันพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จุ่มนี่
เพีย
จุ่มนี่ก็ได้หลายดอกอยู่นี่เบิ่งทีละ
โอ้ยหาเบิ่ง
ติดตามไปน้ำกันครับเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง ลุ้นไปน้ำกัน จิ้มเหมือนบ่เปลี่ยน หาไปอีกจักหน่อยหามันพอไปอีกครับ สิมีบ่มีใต้ใบไม้ก็มีครับ ใต้ใบไม้เราบ่เห็น มันเพิ่งขึ้นมา ดอกตูมๆจั่งซี้บ่เห็นเด้
โอ้พี่น้อง
ต้องหาดีๆค่อยๆหาครับ ฟ้าวแหน่แต่บัดแรกล่ะบัดเอาละเอาแล้วแล้วก็เราก็มาหาอีกรอบหนึ่ง นี่ดอกตูมๆนี่ เสียดายอยู่เด้คันได้พ้อแล้วเราก็ต้องหาเอาให้มันหมด ดอกงามๆจั่งซี้
เราก็มี
ครับ มาเบิ่งจุ่มนี่บัดทีนี้นี่อีกจุ่มหนึ่ง นี่ครับเบิ่งทีละนะมันเป็นกุฏิเก่าครับ หม้องนี้จะ หญ้าขึ้นบ่มีต้นไม้หญ้าเข้ามา เข้าป่าข้างหลังผมจะเป็นป่าครับผม ทางนี้เป็นกุฏิเป็นตรงนี้ที่ผมหาอยู่นี่เป็นวัดป่าเนาะพี่น้องเบิ่งทีละดอก
ตูมบ่ทันขึ้นก็มีดอก
ดอกเห็ดงามๆเลย เป็นวัดป่าครับ เห็ดออกอยู่ทุกปีครับนี่ออกหลายแฮง อันนี้ถือว่าดอกน้อยเลยครับปกติมันจะดอกใหญ่กว่านี้ ไปอีก นี่มันออกอยู่ ข้างป่า มันก็เลยดอกบ่ใหญ่คันออกในป่าเนี่ยจะออกดอกใหญ่ครับ อึ๊บดึงดึงก็บ่ขึ้น อึ๊บขายาวๆพี่น้องเอ้ย ตาสะอ่อนแฮงมึงดึงบ่ขึ้น
สุดยอดว่ะ
พูดนะ
โอ้ยกินบ่ได้หรอก
เออขายาวแห้งเฮ้ย สะออน สะออนบ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไปอีกเผื่อมัน พออีกพี่น้อง มามาเบิ่งอีกจุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มนี้ก็ จะบานจักหน่อยแล้วล่ะ จิ้มอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยมักจิ้มคนมักจิ้มจังซี่ล่ะ <laughs> จิ้มเห็ดเด้อครับ <laughs> ว่ามันจิ้มแนวอื่น ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็งามครับนี่งามแฮง จุ่มนี่ก็ได้จุ่มเดียวนี่แหละครับ นี่ก็หมดแล้ว ครับมีแค่นี้แหละครับ
มานมานพี่น้อง
หมานอยู่
นี่หมู่เดียวครับ นี่ มีแต่ดอกตุ่มๆเลย โอเคครับ
เอาตื้มกันไปเรื่อยพี่น้อง นี่ ตื้มกันตื้มกันอู้ดอกงามแฮง สองดอกก็ออกเป็นเดี๋ยวนี้เพราะว่า เถ่าแล้วเถ่าแล้ว อึ๊บ นี่ อึ๊บดอกงามแฮงพี่น้องอุ้ย สุดยอดเลย พูดนะ ดอกใหญ่อยู่สองดอกนี่ อ่ะตื้มกันไปพี่น้อง ตื้มกันตื้มกัน อ่ะย่างไปเรื่อยๆครับหาพ่อหมูใหญ่ เอาเอาพี่น้องพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วนี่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  นี่นี่นี่หมานอีกแล้วเห็ดเถาอีกแล้ว พี่น้อง อื้อ เท้าเท้าเท้า นี่ก็โอ้นี่งามอยู่ พี่ พี่พี่น้อง พุ่น พุ่นอยู่ใต้พุ่นอีก โอ้นั่นมีดอกตูมอยู่พี่น้อง เอาเอามาจิ้มกันไปทีนี้ ดอกตูมๆโอ้ยบัง นี่เลยเอาจิ้มตูมตูมเลย เอาดอกนี้ก่อน ว้าวดอกใหญ่แห้งพี่น้อง นี่ กับบรรยากาศเก็บเห็ดปวกพี่น้องหมู่ที่สามแล้วพี่น้องหมานคือเก่าครับหมานคือเก่า นี่ ดอกเถากระสร้างมันเสียบคือเก่าพี่น้องกันคือซื้อว่าเห็ดปวกเลย ได้เก็บดอกนี่ดอกหนึ่งงามๆเลย จึ๊บ นี่ สุดยอดอุ้ยขาไหมพี่น้องกูละ ขาใหญ่แห้ง นี่ จิ้มกันเลยเท่าเท่า อึ๊บ อึ๊บขายาวแห้ง นี่ เท่ากับแข็งอยู่ครับดอกแข็งดีอยู่ มันมันครับมือนี้สิ้นเกือบสิ้นเดือนมื้ออื่น มือฮื้อเลขออก มือนี้สามสิบ พี่มาทางพี่อีกพี่น้อง ทางพี่อีกสองสามดอก นี่งามงาม ดอกงามงามมีอยู่นี่ ซื้อ งามงามงาม หมานคือเก่าหมานคือเก่าพี่น้อง หากใหม่ นั่นบ่ได้ สักบ่ลงครับ ยึบโอ้ยดินเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยดอกนี่ สุดยอด นี่ดอกหนึ่ง อึบดึงมาขึ้น ขาด อึบ อุ้ยสุดยอดพี่น้อง ดอกงามๆดอกนี้แห่งดอกใหญ่สองดอกนี่ นี่ปอดขามัน ใหญ่คือเก่าพี่น้อง
ยืบโอ้ยอันนี้ขาดพี่น้อง อันนี้ อันนี้หอยกินขาดเคือง ข้อตกต่อเสาะ นี่ งามเฮียงงามเฮียง ปึ๊บนี่ครับ ได้อยากได้กินคือเก่า มาแต่มาหาก็ได้กินอยู่ มาเอาหมูเถ่าๆทั้งพี่ไปทีนี้ เถ่าอยู่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้สีแข็งอยู่มั้ง จึ๊บ นี่ดอกใหญ่แห้งดอกนี้ ดอกใหญ่ป๊อด หมูนี่เถ่าแล้วแต่ว่าก็ดอกกินได้อยู่ แข็งอยู่ดอกว่า อันหมูใดมันเถ่าก็บ่เอา นี่ เรียบร้อยพี่น้องไปเรื่อยๆครับ หาอีกครับหาอีก กำลังฮอตกำลังฮอต <laughs> เอาห้าหมานอีกยางบีก่อนพี่น้องเลย ครับพี่น้องวันนี้ก็ เมื่อยแล้วพี่น้อง ก็ได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะนี่ หาอยากหากินครับ ก็สิเมื่อแล้วครับผมถ้า ชื่นชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเขยยโสพาเลาะครับพี่น้องทาง YouTube ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ